ความลับที่1นะครับคิดเป็นระบบนะไม่คิดกระจัดกระจายนะฮะมันเป็นยังไงก็เหมือนรูปที่อยู่ทางด้านขวามือนะฮะเป็นรูปของสมองคนเราเนี่ยคือถ้าเกิดเราคิดแบบไม่เป็นระบบมันก็จะคิดเป็นจุดเป็นจุดแต่ถ้าเกิดเราคิดเป็นระบบเนี่ยสมองก็จะเชื่อมโยงกันคือคนส่วนใหญ่นะคิดแบบตอบสนองเฉพาะหน้านะฮะแต่คนฉลาดเนี่ยคิดแบบเห็นภาพรวมเขาเข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเชื่อมโยงกันซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะเรื่องราวในโลกเนี่ยนะฮะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับนะฮะมีเหตุมีผลเชื่อมโยงกันทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจเราคิดอย่างเป็นระบบเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่องการเงินเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เวลานะฮะเมื่อเราเนี่ยเริ่มคิดเป็นระบบเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำในวันนี้มันอาจจะมีผลต่อไปในข้างหน้ามีผลที่ยิ่งใหญ่เลยนะฮะในอนาคตในวันข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นในอีก3เดือนข้างหน้า6เดือนข้างหน้า12เดือนข้างหน้า1ปีข้างหน้า2ปี3ปี5ปีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆที่เรามองในวันนี้เราพยายามที่จะเชื่อมโยงมันคนฉลาดไม่ถามว่าจะทำอะไรดีนะฟังให้ดีๆนะฮะคนฉลาดไม่ถามว่าจะทำอะไรดีแต่เขาจะถามว่าถ้าทำสิ่งนี้จะส่งผลต่อระบบชีวิตเขายังไงนี่คือเป็นคำถามที่เราเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องถามคำถามนี้กับตัวเองนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มันอาจจะส่งผลที่ยิ่งใหญ่กับเราในอนาคตก็ได้เพราะนั้นเราต้องถามตัวเองดีๆนะอีลอน มัสก์นะฮะผมชอบยกตัวอย่างเขาเพราะว่าเขามีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะแล้วก็มีวิถีชีวิตที่เริ่มต้นจากนะฮะอาจจะไม่ได้มีอะไรมากช่วงแรกๆแม้กระทั่งกินข้าวยังยืมตังค์เพื่อนเลยนะฮะอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับอีลอน มัสก์เนี่ยคิดเป็นระบบมากนะเขาใช้ไอ้คำว่าคิดเป็นระบบเนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า system thinking นะฮะคือมองโลกเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันหมดเขาเห็นว่ารถยนต์พลังงานแล้วก็อวกาศเนี่ยเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดนะฮะซึ่งก็ทำให้ อีลอน มัสก์เนี่ยสร้าง Tesla ขึ้นมาสร้าง SpaceX ขึ้นมาแล้วก็สร้างบริษัทที่ชื่อว่า Solar City เป็นเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์เพราะเขามองว่าสิ่งพวกนี้มันมีความเชื่อมโยงกันนะไม่ใช่ว่าจู่ๆก็จะมาสร้าง Tesla แล้วก็สร้าง SpaceX หรืออะไรนะฮะเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันก็เลยเกิดบริษัทพวกนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็เชื่อมโยงกันอย่างมีกลยุทธ์นะครับอันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับลองถามตัวเองซิว่าวันนี้คุณกำลังคิดเป็นระบบนะฮะหรือว่าคุณกำลังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่คำถามนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดเราถามตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราปรับวิธีคิดเรานะฮะถ้าเกิดเราคิดอะไรคิดเฉพาะหน้าเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาไปเรื่อยๆหรือว่าเป็นหนูปั่นจักรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดเป็นระบบคือคนทั่วไปเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนดับไฟยังไงนะคือมีปัญหาก่อนค่อยแก้มีโอกาสก่อนค่อยคว้านะแต่คนที่คิดเป็นระบบเนี่ยเขาก็จะเล็งเห็นปัญหาก่อนเนื่องจากเขามองอะไรเป็นระบบเขาจะเห็นปัญหาเห็นความเสี่ยงเขาก็จะแก้ปัญหาล่วงหน้าได้ไม่ต้องรอให้ปัญหาคือเห็นปัญหาก่อนนะแล้วก็เตรียมทางหนีทีไล่ไว้เลยนะหรือแม้กระทั่งโอกาสเนี่ยคนที่มองภาพรวมเนี่ยเขาสามารถสร้างโอกาสขึ้นมาไม่ต้องรอให้โอกาสขึ้นเพราะว่าเขามองภาพรวมไงนะฮะนี่ก็คือความลับของคนที่จะ ฉลาดแล้วรวยนะฮะก็คือการที่คิดอะไรเป็นระบบหรือว่าที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า system thinking นะฮะ